สวัสดีครับ ผมวัยรุ่นครับ อิสาน บ้านดงน้อยครับพี่น้อง มื้อนี้วัยรุ่นสิมาสาธิตการเฮ็ดถังขยะเอายางนี่นะครับ เอาไอ้กะมังที่กะมังขังปลานี่นะครับ สองหน่วยพอดีครับถังนี่ครับ อันดับแรกก็ต้องวัดเบิ่งก่อนว่าปากมันกว้างส่ำใด นี่ครับ อยู่ประมาณอยู่ 56 57 58 ครับ แต่ละหน่วยก็สิบ่เกินกันหลาย เพราะว่าวัยรุ่นเฮ็ดกะมังขังปลาพอดีมัน ตะข่ายมันขาด หน่วยนี้บ่ขาดหรอกครับ แต่ว่าเสียด เพราะว่าที่แรกก็ปาดไว้แล้วล่ะ ก็เลยสิเอาหน่วยนี้เฮ็ดง่ายๆเลยครับ แล้วก็มาเบิ่งยางขอบ 14 ครับพี่น้อง ขอบ 14 นี่นะครับ เฮามาวัดเบิ่ง มันก็สิได้อยู่ 57 58 สูสีกันครับ แต่จริงแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ วัยรุ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดสิเฮ็ดวิธีใด เฮ็ดถังขยะไว้ใช้อยู่ท่งอยู่ท่าครับ
เอาอันหนึ่ง มีสองฝา
แม่นสองฝา มีตู้ประกอบเฮ็ดชุดนั้นอีกทีหนึ่ง มันลวดครับพี่น้อง เลยลากยาวแฮงบ่ได้ ลวดสะบัดมือ ได้ออกมาแล้วครับ ข้างหนึ่ง ข้างสองครับ โอ้ ขี้ดิน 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 วัยรุ่นสูบน้ำใส่หมู่บ้านก่อน ปักนี่ให้มันลงจมไปนี่นะครับ ยังลากมา ตัวนี้มันง่ายกว่าดึงตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนึงครับ ตีแง่งบ่ได้ มันลวด ลวดที่หลัง รถหลังยางนี่เต็มอยู่ เดี๋ยวครับ ขั้นตอนต่อไปครับ โอ้โห หมกกบ ปุ๋ยจูผักเอามาให้ครับ กบใหญ่เพิ่นไปแทงได้
ห้อยไว้นี่
ตาไปรุ่นกินสวย นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวนี้กินก่อนน้อง กล้องไป ไอ้ตู้กระเจาะ ผ้าใบแล้วครับ
หูมันเลยพี่น้อง หูเราก็สิใส่ มัด
เอา
บ่ทันได้ใส่อันนั้นมัน
โอ้ยพระท่านใส่หูไปใส่นอนเสืออยู่นี่เว้ย
โอ้
แต่งงแล้วไม่ไงนี่
เดี๋ยวเอาออกก่อนพี่น้องอย่าเปิด สำรองเป็นจังซี่ไหม
โอ้ยมีเงินจะไร
เป็นเรื่องข้าวเนาะ
โอ้ยลืมตัวพี่น้องวะที
ปาดหูซะก่อนพี่น้องเดี๋ยว นี่ท่านได้ใส่อัน
ไอ้รุ่นปัดหูก่อนแม่พระท่านจะใส่หูเราไปขันนอนเนี่ยจริงๆอยู่นี่ โอ้ยคนเฮาเบิ่งลืมกันเลยครับผิดพลาดกันนี่เนี่ยธรรมดา เฮ็ดหูมันครับ เอามีตัวไปเจาะจังว่าใส่ จะได้ไปเฮ็ดว่าต้องนั่นเด้อประมาณขวบประมาณสี่เด้นี่กาเบิ่งเอา หลังจากนั้นเดี๋ยวมาขึ้นแท่นนี้นะครับนี่ แท่น ใส่ยาง อันนี้ขอบ14ครับ ขอบ14 195 14ครับ อันนี้เป็นผ้าใบของ ขันเป็นใส่ กำมังอ่างใส่น้ำงัวเฮานี่หรือว่าอ่างใส่น้ำเฮานี่เฮ็ดเป็นขอบ15มางุ้ม ขอบข้างนอกนี่ครับจังที่เห็นอยู่นี่ครับ ขอบ14มันสิลงโตนครับนี่ มันก็สิตีประมาณนี้นะครับ อ้อมหลังจากนั้นเบิ่งไปเรื่อยๆครับยายรุ่นสิพาเฮ็ด เพื่อเฮ็ดถังขยะ
พี่น้อง แนวจอหูมัน นี่เด้อ เขาเอิ้นตุ๊ตู่
<laughs>
ตุ๊ตู่มาออกใส่มันจังสีดำยาวมันจังตีง่าย ใส่อยู่พี่แล้ว
เอาประกอบมาไว้ยี่ตู้ ตัวนี้มันสีลงขอบมันเป๊ะพอดี ขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่มัก
เงินยาง
เบิ่งงานอาชีพครับ
พี่น้องใส่แล้ว
โอ้
หูจับลง
<laughs> ติดดุลเรื่อยๆแบบนี้นี่ ไปใส่แหวนมานำ เฮ็ดหมวกใส่เปียงหมูว่าเด้ผู้อย่างหนึ่ง
นั่น บ่หัวดีเลยติ หนักเด้พี่น้องเฮ็ดหมวกบ่ได้ แต่เปลี่ยนงานยางนี่ นี่ตู้ถนัดเด้พี่น้อง เฮ็ดมาโดนแล้ว
เห็นไม่โดนแล้ว อายุมากกว่า30 ปีคือบ่แม่นก็ บ่ต่ำกว่า15 ปี ผลงาน นี่นะครับของเสียเอามีตู้เป็นคนตี
มันมีหัว
มันมีหัวคอนมาตีเอา ปูน้อยมากัน
ไอ้นี่บ่ทันแล้วเอาตีขานะ นี่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ไอ้รุ่นส่วนมากเราสิถนัดแตะปาดพี่น้อง
น้อย
งานตีเป็นของมีตู่
โอ้ดอกแรกแห้งมันคืององสั่น ว่ามันจะเป็นถึงใครหน้าใครตาพี่น้องป้องไปเถอะเฮา จับเบิ่งปอบ โอเค มาบอกงามปานนี้วะ
เป็นไรยังว่าว่างั้น นั่นติ
เอาดอกนี้ออกก่อน ดอกมันงอบ่ใส่ดอกมันทาสีเวลาทาสีแล้วมันสิบ่งาม
ไปเนี่ยจับตัวนี้ปาดในเพิ่นบ่เวียนออกจังหน่อยบ่ เอามีดปาดออกจังหน่อยบ่
ดอกนี้
ได้บ่
ไอ้ ปลาดอกได้อยู่
มันไปรู้ไหม
ดอกนี้บ่งามดอกนี้บ่งามพี่น้องพญรุ่นตีจังซี่แล้วมันบ่แม่นงานของพญรุ่นเนาะ
เอาปาดออกข่อยเดี๋ยวข่อยตีเอง
เอา
เรื่องปาด
กาบ่ถือโดนๆมาตี
ยามนี้มันฝุ่นหลายหลายพี่น้องมันนั่นเทิงดินทรายไงเทิงใส่ฝาปิดดังกัน
เอาละ
มันตัวไอจังไง
กอกๆแกกๆอยู่นี่ติ
ฝุ่นหลาย
ตีซ้ายตีขวาตียึดให้มันได้ขนานกลางกัน มันจะบ่เจียน
หน้าฝนจังเฮ็ดสำบายพี่น้องหน้านี้มันแห้งมันแล้งมันฝุ่น
มันก็มีฝุ่นเนี่ยธรรมดาแหละตัวเอ้ย สมเป็นยามแล้งอยู่ดอก
หน้าแล้ง
ตาก็เดียวนะครับเดี๋ยวพญรุ่นตอกอีกจะข้าวกันยังเบิ่งต่อกันอีกทีนึงครับ ตีห้อมสีแล้วแล้วครับอันที่สองครับพี่น้อง นี่ตู้ซ้ำหายำตะปูกัน
นี่พี่น้อง
เอาแล้วครับ
แล้วพี่น้อง
เอามาหลบนี่ตู้
มันเป็นวิธีหลบแล้วพี่น้องบัดนี้
ต้องหลบก่อนครับเพราะว่าเป็นคือหลบมีตู้เพิ่นถามว่าเป็นคือหลบนะ
หลบเพื่อให้มัน
นี่ตะปูมันโผล่นี่ครับนี่ตะปูสังเกตเบิ่งดีๆ
นี่ เดี๋ยวหลบเพื่อให้มันแน่นพี่น้อง หลบว่ามันตีลงนี่ได้พี่น้องงอซะก่อนเนี่ย
ตีมันงอ
ตีให้มันงอเขาขึ้น
ไปห้องกับแท่นเหล็กนี่ครับเวลาเขาตีทุบลงไปมันก็สิงอทางผีงอนี่ครับมันก็สิบ่ย้อนขึ้นไปทางพุ่น
งอ
คันห้องกับพื้นบ่ได้ครับ
บ่ได้มันบ่หลบ
อ่ะมีตู้หลบอยู่หั่นแหละครับ ไปรุ่นสิพามาเบิ่งงานอีกตัวนี่ต่อไปครับนี่ครับ ที่มันเหลือหลายนี่ นี่แหละครับ หลังจากนั้นก็สิ เจาะหูนี่เจาะหูนี่ครับนี่หรือว่าเจาะหาช่องห่างๆจังหน่อยนี่เจาะประมาณนี้ครับนี่จังมือไปรุ่นเบิ่งนี่เด้อ ใส่เบิ่ง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว นี่ครับมันเป็นหูอยู่นี่เนาะ นี่ก็ที่เจาะ นี่ครับ ก็ที่เจาะประมาณซื้อสี่แล้วครับปั๊บหนึ่งนี่แล้วขันน็อตติดกันครับ มูที่เหลือเนี่ยมูที่เหลือก็ที่พังก็จะมีดคอยเก็บบอกก่อนครับนี่ตามขนาดมากสิแล้วครับ รอบๆมากสิ เป็นเส้นมาประมาณนี้นะครับ ตัวน้ำมีตู้ก็เสียดคือกันครับ
นี่ลบแล้วเด้อพี่น้อง ตะปูมันงอออกมาล่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดอันถังขยะแบบง่ายๆลองเบิ่งเด้อพี่น้องนี่
ลองมึงครับเอางุ้มมึง โอ้มีตู้เขาลืมใส่หูตัว
หูตัวนี้
เฮ็ดแมนหูจับคือตัวนี้
ปาดหูมาเดี๋ยว
เอาถาข้าวเดียวครับเดี๋ยวปาดหูให้มีตู้อีกก่อนครับ
วิธีใส่หูพี่น้อง วัยรุ่นปาดอันนี้ให้แล้วก็ เอาใส่นี่ใส่แหวนแล้วก็ใส่นี่ ใส่พี่น้องใส่ตัวนี้ ง่ายๆ ใส่
ใส่ละพี่น้องเนาะ
ใส่แหวนด้วยพี่น้อง ใส่แหวน
เอามีตู้น็อตไว้ใส่
อยู่ถุงไหม นี่ ที่ใส่หูด้วยพี่น้องง่ายๆดอก อย่างมือเฮ็ดอยู่สองคนเสียเลยแต่พี่น้องตามหากันเรื่อย ใส่ตัวนี้
หลงเรื่อยละ
หมุนเขา
คนเอาลงหน้าลงหลัง
หมุนจังซี่พี่น้องหมุนมันก็สิแน่นเอง
นี่มันสิเข้าไปอีกอยู่ จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาเลี้ยวว่าติ พี่แถมบ่แล้วแล้วมันสิเข้าไปเรื่อยๆ
อยู่ดอกพี่น้อง หมุนอีกครั้งนึง ใช้เวลาบ่โดน แต่เฮ็ดบ่ทันชินมือก็สิโดนอยู่พี่น้อง แม่ตู้สำหรับแม่ตู้ชินแน่แล้วเพราะว่าเฮ็ดโดน
อายุการใช้งานคุ้มค่าแล้ว
โดนแล้ว
ประสบการณ์สูง
แต่ยังสิพี่น้องเนี่ยมันก็อยู่แล้ว
เอามา มา
เดี๋ยวแต่เบิ่งพอนี้รุ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเด้อ
เอาไหม
เนาะ
เท่านี้นะครับ น็อตครับใส่ บอลพญรุ่นจอหุ้งไว้ สองหม่องครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาหู้นี่นะครับ สองหู้นี่ เพราะว่าปกติสิบ่มีหู้กระจาดอกเพราะมันนั่น เฮ็ดกำมังขังป่าพอดี นั่นก็เลย
พอดีแล้วมันได้ระบายพร้อมไหมมันเป็นหม่องระบายเนาะจ้ะ
ว่าไป
ว่า
เหนื่อยมากมาติดน็อตทั้งผิดแล้วครับ ขันน็อตทางพี่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ขันบ่อยู่เด้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องที่เบิ่ง อิสานบ้านน้อยครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์แหละครับพี่น้อง
ยางนี่ถ้าเฮา บอกไอเดียของมันมันสิได้ใช้ได้ประโยชน์หลายอย่างเด้พี่น้อง ถ้าเฮามีไอเดียออกแบบ
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟก็ไหม้ติ
บ่ถ้ามีไอเดียออกนี่ล่ะเฮ็ดถังขยะก็ได้ เฮ็ดแบบว่าง่ายๆ
ได้แล้วครับ เดี๋ยวพยรุ่นสิเก็บขอบนี่ออกจักนิดหน่อยเพราะมันสิเป็นตะเบิงจักหน่อย
จั่งสิทาสี
แต่ว่ามันสิก็ได้อยู่แต่ว่าก็ว่ามัน ขอบนี่หลายไปจักหน่อย
กว้างกว้าง นั่นโพดแม่นบ่
แอนมันแบบ กว้างเลยก็เบิ่งบ่งาม เอามีตู้มาจับทางนี้จักหน่อยนะ
จับไป
เดี๋ยว เอาจับคมๆคมจักหน่อย เก็บขอบจักหน่อย
ออกหลายโพดบ่น่ะออกหลายโพดบ่
บ่ เดี๋ยวจะคมแห้งหมดเหยียดมันยันเด้อ เอาพี่น้องเบิ่งนำกัน ง่ายๆครับ ไว้เด้อมีตู้
คมไว้เองนะ
เอาไป เก็บออกจักหน่อยเพราะมันเบิ่งคมคนนี้กันจักหน่อยนี่ เดี๋ยวเหลี่ยมอีกหน่อยหนึง
ตัวนี้คือเขาในจ้ะ
นี่ครับ นี่นะครับ เก็บขอบออกหน่อยครับมันใหญ่ไหลมันก็ย่ำห้องอยู่มันก็หิวยากเลยเมตู้ ยันไปถือกันหูยางตัวนั้น เรียบร้อยเบิ่ง
เนาะ
โอเค
เป็นถังเดี๋ยวเอาขันให้เพิ่นเบิ่ง เป็นถังขยะได้แล้วพี่น้องนะ
ขึ้นมากุ้มอีกหน่อย ยังขาดอยู่หน่อยหนึ่งคือจอก้น จอก้นหรือจอตูดมันนี่ครับช่องกลาง
ตัวช่องกลางระบาย
นี่ครับ
เอานี่
เจาะเพื่อเวลาขยะเขาเป็นน้ำเป็นหยังหรือว่า นี่มันฝนตกฝนหัวฝนซึมอีหลีกะเพราะมันไหลลงไปครับ เอาเนาะเอาลงไม่ตู้ แต่ที่นี่ วัยรุ่นก็สิทาสีครับ รอเบิ่งหลังจากทาสีแล้วสีงามบ่งามจัง
เบิ่งได้พี่น้อง
ลุ้นนำกันครับ เอาละพี่น้อง ไปรุ่นท่าสีใกล้สีแล้วแล้วครับ เป็นได้ปะนี่ คือว่างหันบ่พี่น้อง นี่ละท่าสีเพียตกแต่งให้มันเป็นตะเบิง สวยงามครับคือคนละ โอ้โหอีเหล็กเลยกับพระท่าแปลงแต่งตัวเลยกับธรรมดาแล้วเนาะ ท่าสีพอมันดูดีแน่ สีเขียวครับ นี่ครับพี่น้อง อันที่เจียจะเฮ็ดก็สิพ่อเฮ็ดได้อยู่ที่เนาะครับคันสงสัยบ่ได้ก็จัง โทรมาถามครับ คันถ้าเราบ่มีขาตั้งเดี๋ยวพี่รุ่นสิบอกวิธีครับ คันพวกยางพวกผ้าใบเราก็สิพอเก็บได้เล่มได้คันถ้าเราบ่มีขาตั้ง ใส่ยางรถครับประมาณ3เซน2ถึง3 3เซนแล้วครับ ขอบ14โอ้ขอบ15 16มา ว่างแล้วก็เอาตั้งเลยครับแท่นขาตัวนี้ เอาคลิปนี้ วัยรุ่นก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามที่ชม อิสานบ้านน้อยครับพี่น้อง คลิปนี้ผมวัยรุ่นกับเมตุครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พี่น้อง